และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีได้จัดพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายวิรัตเพ็ญจันทร์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ ร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ณ ห้องประชุมแก้วเจ้าจอมวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน มามอบช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยหนาว ที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารผู้สูงอายุและผู้มีฐานะยากจนจำนวน 2,000 พื้น ในพื้นที่ 8 อำเภอ โดยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประธานในพิธีส่งมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้นายอำเภอทั้ง 8 อำเภอ รับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้ทรงคุณวุฒิทุกภาคส่วน ได้ส่งมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ซึ่งเป็นผู้แทนประชาชนมารับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติยินดี และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของประสบนิกรชาวไทยตลอดมา
ให้ทุกท่านนะคะขอความอนุเคราะห์นำผ้าห่มกันหนาวไปมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่